สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ กับ กินไปบ่นไป กินไปจ่มไป ช่องของหน่อง บ่าวภูไท Channel ครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง ยามมื้อแลงปิดร้านก็ต้องหาแนวกินนะครับเนาะ มากิน ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ฝนกำลังตกนะครับเนาะ อันบ่าวภูไทก็ต้องไปกินอยู่ในร้าน เพราะว่าข้างนอกนะฝนมันตก ฝนมันสาดครับ ฝนก็สักกะเริ่มเซานะครับเนาะ โอ้ เห็นใจอ้ายน้องนะครับเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาฟ้าวเฮ็ดกะ ฝนก็ยังตกมาเซ่ออยู่นะครับเนาะ ตกวันพระ มื้อนี้วันพระ ขึ้นหรือหยังวะ ขึ้น 15 ค่ำเนาะ จักแม่นหรือบ่แม่นเด้ น่าจะแม่นอยู่เนาะ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 เนาะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้จักขึ้นจักแรมละ แต่ฮู้แต่ว่าเป็นวันพระ 15 ค่ำ มื้อนี้มีเมนูมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง เป็นยำลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลามาจากเยาวราช <laughs> ลูกชิ้นปลาเยาวราช เยาวราชวาริชภูมินี่แหละครับ <laughs> ตลาดสดวาริชครับ เป็นยำสูตรพิเศษนะครับเด้อ ของบ่าวภูไทเฮ็ดขึ้นเอง ก็สิมากินกับ นี่ครับ บ่าวภูไทไปเห็นมาเมื่อคืน พี่น้องทายว่ามันคืออะไร ขิงแคงครับ เขาเอาไว้กินกับแกงหน่อไม้ แต่ว่าบ่าวภูไทแปลกครับ พิลึก มากินกับไอ้ยำลูกชิ้นปลานะครับนะ มื้อนี้ก็มากินให้อ้ายให้น้องได้เบิ่ง กินไปจ่มไป กินไปจ่มไป มา บ่าวภูไทยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่มื้อนี้ มา มาครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวภูไทนะครับเนาะ แซ่บๆ กันเลยครับ มา บ่เว้าหลายละ หิวข้าว มื้อนี้ก็เอาอีกละ หาแนวกิน มื้อแลงก็ไม่ได้กินข้าวแลงนะครับ นะ คำแรกครับ คำแรก โอ้ย น้ำลายแตก ยับเข้ามาอีกนิดนึง เนื้อปลาแน่นขนาดเลย เนื้อสม เด้งเลยครับ แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไป เทื่อแรกในชีวิตครับ มีเพอเอฟคือบ่าวผู้ไทยอยู่บ่ เอาขิงแคงนี่มากินกับยำลูกชิ้นปลา แม่นเพอเคยเอ็ด พิมพ์มาบอกแล้วครับ ว่าเคยเอ็ดหรือไม่เคยเอ็ดนะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวผู้ไทยว่ามีแต่บ่าวผู้ไทยแหละเอ็ด ส่วนมากเขากินกับแกงหน่อไม้ครับ อันนี้เป็นของป่านะครับเนี่ย ตัวนี้ ขิงแคงเป็นของป่า เพิ่นเก็บมาแต่ภูอ่างสอ มาได้บ่าวผู้ไทยไปตลาดเมื่อคืน ซื้อมา เอา อย่าฟ้าวเอาหลาย หิวข้าวครับพี่น้อง ยังมีเว้าสาระด้วยครับ
ขอมาชิมหน่อยขิงแคง
คือ ขอมาซิมเพิ่นว่า เยอะกินนะ เห็นบ่าวผู้ไทยกินแล้วเยอะกินนะฮะ
ปกติเขากินขิงกับไอ้ ไส้กรอก
เพิ่นว่า แม่บ้านเขาว่า ปกติเขากินกับไส้กรอก มันเป็นเผือกินกับเผือก็ได้คือกันพี่น้อง กินกับแจ่ว แจ่วบองเฮ้ยครับ
กินกับป่น
กินกับป่นปลาเหรอ ป่นปลาดุก ได้คือเดียวอะ แบบเนี้ย ฝนเริ่มเซาตกแล้วครับ ฝนเซาตกแล้ว เสียงก็คือสิชัดเจนอยู่นะครับเนาะ มึง มาพี่น้องมัน เอ้ย เนาะ ครับ มาพี่น้องมา โบ้ ฝากถึงหมู่พวกมิตรสหายของบ่าวผู้ไทยนะครับเด้อ มันเพื่อมาหาบ่าวผู้ไทยน่ะ เบิ่งไว้เมนูที่บ่าวผู้ไทยกินแต่ละมื้อ เยอะกินเมนูหยัง มามื้อนั้นเดี๋ยวบ่าวผู้ไทยจัดให้เลยครับ จัดให้เลย เยอะกินก้อยขมบ่ ต้มแซ่บบ่ เดี๋ยวบ่าวผู้ไทยจัดให้ครับ เอางูมาเป็นขาโลด แต่หมู่ต้องมาหลายๆ คนนะครับเด้อ มา ก็คือขี้คุยอะ เอางูมาเป็นขา <laughs> แล้ว กินผักกันครับ น้องรอเอาไปกินเบื้องครับ นี่คือบ่าวภูไท แม่บ้านเขากินเขาแกะออกคักคัก บ่าวเพื่อนเป็นสน หูดเฮาหูดเฮาเลย แซ่บคือเก่า ว่าได้เฮียวยำเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แม่นอันบัฟฟาโล
คน
ได้เบิด
เพิ่นว่าบ่แม่นบัฟฟาโลดอกโอ้ยมาว่าเขาเป็นควาย เบือกว่ากันยอมครับ แซ่บ
แก่เลย
เว้าเรื่องเพิ่มมาเนี่ย เอาน้ำมากินนะ แป๊บนึง ใส่กับมีหยอครับมือ ใส่หัว เผ็ดฮะ ใส่น้อยนะครับ ที่แล้วว่าเขาใส่มินิหยอ เดี๋ยวค่อยๆกินก่อนมาเนี่ย เมื่อกี้หิวแห้งแห้ง ก็ เอาเรื่องเพิ่มมาเนี่ย เรื่อง มื้อนี้วันพระเนาะ เว้าเรื่องธรรมะดีกว่าพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องธรรมะ เว้าเรื่อง มงคล 38 ประการเนาะ แต่ว่าบ่าวภูไทก็จะจื่อไม่ได้เบิดดอก ยกมาเป็นแค่บางข้อนะครับเด้อ ยกมาแค่เป็นบางข้อ คันเราเว้าเรียงลำดับก็คือต้อง บ่าวภูไทเรียงมือถือ นะครับเนาะ เอาไว้ เว้าง่าย แต่ละข้อในมงคล 38 ประการ มีอะไรบ้าง มันได้เผื่อแด่ ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นตรัสไว้ อันนี้ ไม่ได้เป็นการลบหลู่นะครับเด้อ ถ้ากินทางเบานี่ ก็บ่าวภูไทก็ ยึดถือ ไตรสรณะเป็นที่พึ่งทางใจครับ คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับเนาะ เขาก็ยังกราบไหว้อยู่ นะครับเนาะ พระพุทธคือ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เพิ่นได้ เสด็จขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ดับขันธ์ปรินิพพาน แล้วก็ สองก็คือ พระธรรม พระธรรมก็ เป็นคำสั่งสอน ของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์ ผู้สืบทอดนะครับเนาะ ซึ่ง เป็นคำสั่งสอนที่ เป็นคำบัญญัติที่ถูกต้องที่เพิ่นบัญญัติไว้ตั้งแต่ 2,500 ปีที่ผ่านมาแล้วครับ ซึ่งหนึ่งในนั้น เดี๋ยว เว้าฮอดพระพุทธพระธรรมแล้วก็ พระสงฆ์ มันจั่งครบสามครับ ไตร ไตรแปลว่าสามนะครับเนาะ ไตรนี่แปลว่าสาม คือไตรสรณะ ก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บัดนี้ก็พระสงฆ์ เฮาก็นับถือ คือสาวกของ พระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อกี้ หลานเพิ่นมาหา บ่าวภูไทกำลังอัดรายการอยู่ นะครับ ก็เลยยกมือ ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตาม แบบอย่างตั้งแต่พุทธกาลที่พระพุทธเจ้าเพิ่น ได้ปฏิบัติมาพุ้นละครับ ก็สืบทอดกันมานะครับเนาะ ยกตัวอย่างก็ ที่เห็นอยู่ก็มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเนาะ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สาย ธรรมยุตนะครับ หรือว่าพระกรรมฐาน ยกตัวอย่างก็เช่น หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร แล้วก็ที่เห็นมาก็หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนนะครับเนาะ เว้าส่ำนี้ก่อน มันละยาวโพด เนี้ย ในเมื่อ เรายึดถือว่า ไตรสรณะเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ทีนี้ เราก็กราบไหว้ กราบไหว้บ่แม่นเป็นการวิงวอนนะครับเป็นการระลึกถึง คุณงามความดีของเพิ่นนี่แม่นว่าโอ้ย อัน คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอ้ยซอยซาลูกหลานเนี่ย ลูกหลานทุกข์ยากทุกข์ยาก อย่าถือลอตเตอรี่แห้งเลยนี่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับเพิ่นซอยเฮาไม่ได้ดอกอันนั้นน่ะ มันบ่แม่นหลักการที่ถูกต้อง คันเยอะอัน นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ต้องว่าโอ้ยสาธุเด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นะครับเนาะ ลูกหลานระลึกเห็นคุณงามความดีที่เพิ่นสร้างมาที่เพิ่นแนะนำมาน้อม มาดีเนาะ ก็คือ อย่างเช่นศีลห้าพวกนี้ศีลแปดพวกนี้นะครับเนาะหรือในศีลห้าก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์อย่างนี้ยกตัวอย่าง เราก็ระลึกถึงโอ้ยหรือว่า เพิ่น แนะนำสั่งสอน มาทำมาหากิน ทำมาหากินโดยสุจริต หนึ่งในมงคล38ประการ ที่บ่าวผู้ไทย กล่าวมาเบื้องต้นก็คือ 1ทำมาหาเลี้ยงชีพชอบ หมายความว่าจังไดทำมาหาเลี้ยงชีพชอบ ก็คือทำมาหากินโดยสุจริตนั่นแหละครับ คือไม่เบียดเบียน ทั้งตัวเองและผู้อื่นนะครับนะ ผู้อื่นเดือดร้อน คือต้อง ตามคือแปลบ้านเมือง ครับ 2มีหัวแดง มงคล38ประการ ก็คือ ไม่คบคนพาลจังซี่นะครับ อันนี้อาจจะเว้าซับไปซับมานะครับเนาะ ไม่คบคนพาล ไม่คบคนพาลก็คือ ก็พี่น้องคือสิรู้จักเนาะคนพาล เป็นแนวเด้อ นะครับก็ไปเบิ่งหาเบิ่งข้อมูลเอาบ่าวผู้ไทยก็มีอธิบายไปละว่าคบคนพาลเป็นอะไร 3ก็คือ เลี้ยงดู อุปการะผู้มีพระคุณอย่างเช่น พ่อแม่ของเรา ตามหน้าที่อันสมควรที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้นะครับเนาะ ยาวครับอ๋อ มันยาวโพด เอา3ข้อ3ข้อ 3ข้อได้พี่น้อง จากนั้นพอเราว่าแบบโอ้ สาระมึงเลยวะ <laughs> มันอาจจะมีสาระอยู่แล้วครับจะมีสาระในตัวของมันนั่นแหละ คือ บอกว่าส่ำนี้สั้นๆ พี่น้อง อย่าเว้าหลาย มันละเลยหลายนะครับ มงคล 38 ประการ คันเบอร์อยู่รู้จักว่ามันมีข้อเผยเด็กอะ ไปเปิดเบิ่งครับ บ่าวผู้ไทก็จำคร่าวๆ ถ้าผิดถืกจะเด้อกะต้องขออภัยด้วยครับเด้อ ลองไปหาเบิ่งครับ หาข้อมูลง่ายครับผม พิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็หา เฮาเยอะรู้จักเหรอ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ แซ่บ แซ่บเพราะว่ามีกินข้าวเที่ยง <laughs> มื้อนี้ลูกค้าก็หลายอยู่ อำเภอ อย่ามากินข้าว มีต้องมาก็ได้ครับ <laughs> โทรมา โทรมา เบอร์กะ 0953187517 นะครับเด้อ โทรมาเอา โอ้ย บ่าวไทสั่งอันนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ย ปิดท้ายรายการให้ขายของได้แบบนี้ <laughs> ขายของ เป็นการสั่งข้าวในรูปแบบใหม่ครับ แต่ว่าร้าน 88 เพียงแค่กดโทรศัพท์มา หรือว่าหาเบอร์ไม่เห็น พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า 88 ร้านลาบบ่าวภูไทเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นเพจหน้าร้าน พี่น้องก็กดเข้าไปในเบอร์โทร แล้วมันจะมีเบอร์โทรไว้อยู่ กดเข้ามาเลยครับ มันก็สิลิงก์เข้าในโทรศัพท์เลย คันยังบ่มีคนรับก็ต้องขออภัยครับเด้อ เพราะว่าเบิดร้านก็มีอยู่สองคน <laughs> มีเบอร์เดียวพร้อม เบิดร้านก็มีอยู่ อัน <laughs> ว่าได้เลยว่าสองเท่าน่ะน่าเกลียดคนเนาะ เบิดร้านก็มีอยู่คู่พระคู่นางนี่แหละครับ คันเพิ่นไปส่งเขาแล้วก็บ่าวไทก็อยู่ผู้เดียว มาเฮอก็มีรับไม่ทันครับ เพราะว่าเอ็ดกับข้าวอยู่ ต้องขออภัยนะครับเด้อ โทรมาครับ โทรมา อาจจะตอบช้าหน่อยก็ขออภัยนะครับเด้อ หรือว่า โอ้ คือท่าเข้าถึงแท้ ร้านแปลกๆ นี่มันเอ็ดเอาเลยอยู่ ต้องขออภัยครับ เพราะว่ามันเป็นเมนูต่อเมนูครับ เป็นเอ็ดสดๆ สดๆ เลยครับ นี่แม่นผัด เทใส่ จาน เทใส่พาข้าวไว้ เทใส่กะละมังไว้ แล้วมาตักราด ตักราด มันเป็นอาหารตามสั่ง ก็ต้องเฮ็ดสดๆ แม้กระทั่งพริกก็ยังมีหั่นไว้ <laughs> หั่นเทื่อละเมนู เมนู โอ้ คือเบิ่งมันละซ้าซำเลยพี่น้องว่า แต่ก็ต้อง
ไผว่างมาซอยหั่นเด้อ
แต่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องยังเห็นใจนะครับเนาะ เห็นใจยังหากินอยู่นะ ยังหากินก็ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับเนาะ โทรมาครับ โทรมา หรือว่าต่อไปนี้ ลูกหลานเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ นะครับเนาะ แต่มีได้ส่งเงินมาหาพ่อหาแม่แบบนี้นะ แต่เจ้าของก็อยู่กรุงเทพฯ ก็มีเงินในบัญชีอยู่แบบนี้ สมมุติว่ามี เขาเรียกว่า พร้อมพงพร้อมเพย์ หรือว่าเคโมบายอิหยัง ที่โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็โอนมาเลยครับ โทรมา โอ้ย บ่าวภูไท พ่อข้อยอยู่เฮือนน่ะ เพิ่นยังไม่ได้กินข้าวอยู่ ข้อยเลยลิโตนพ่อข้อย แต่ว่าข้อยไม่ได้ส่งเงินไปดอก เงินข้อยส่งมีทัน เจ้าเอาก้อยกับเอาต้มไปส่งพ่อข้อยเด้อ อยู่หม่องนี้หม่องนี้ ข้อยสิโอนเงินให้ดอก พี่น้องโทรมาเว้าส่ำนี้ โอนเงินมา เอ็ดบ่าวภูไทไปส่งเงินแล้วก็โอนเงินมา ส่ำนั้นล่ะครับ เดี๋ยวว่าบ่าวภูไทสิ มื้อหลังบ่าวภูไทสิเอาเลขที่บัญชีขึ้นให้เบิ่งนะครับนะ เป็นแค่นั้นครับ บ่าวภูไทจัดการฮะ อย่าให้พ่อเฮาได้กินนะแซ่บๆ นะครับ แซ่บๆ <laughs> แซ่บบ่พอได้ แซ่บๆ เลย <laughs> เดี๋ยวให้ก้อยขมๆ ต้มเปื่อยๆ เนี่ย แซ่บๆ เนี่ย โทรมาครับ โอนเงินมาอย่างเดียวอะ บ่าวภูไท เอาก้อยไปส่งพ่อข้อยเด้อ 100 โอนเงินมาปั๊บ บ่าวภูไทจัดการให้เลย ส่งฮอดเฮือนครับ คุยไปคุยมา เป็น 20 นาทีนะ จากนั้น เบิดคือเก่าครับ ขิงเต็มจาน กินเบิดครึ่งจาน แล้วก็ดีครับเนี่ย แก้ท้องอืดนะครับนะ เอาตามนี้ ตามนี้ครับ ไปกับ ขอฝาก ช่องของ หน่อง บ่าวภูไท Channel นะครับเด้อ อย่าตั้งชื่อรายการว่า กินไปจ่มไป <laughs> กินไป จ่มไปทางทองว่าซั่น อุ๊ย ทุเรศขนาดนั้น เว้าก็บ่ถืก กินไปจ่มไปทางช่องของหน่อง บ่าวภูไท Channel ครับ พี่น้องว่าเราเป็นอะไรนะครับนะ คันถืกใจก็กดไลค์หลายๆ ครับ กดแชร์หลายๆ นะ เพื่อเป็นกำลังใจ เอ้า มื้อนี้บ่าวภูไท เดี๋ยว แป๊บนึง ของเงี่ยงจานครับ ก็นับ โอ้ กดไลค์กดแชร์ โอ้ ไม่ได้การที่ชู ไปแล้ว กดไลค์กดแชร์ คนละแชร์ คนละไลค์ เป็นกำลังใจให้บ่าวภูไท เอสในนี้ ต่อไปครับ มื้อนี้ขอให้พี่น้องโชคดี รักษาสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนครับ กินข้าวแซ่บ กินส้ม กินเมี่ยงแซ่บ นอนหลับฝันดีนะครับ คืนนี้วันพระก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะ บ่าวภูไทกะสวดอยู่มื้อแลงนะ ครับผม ขอให้พี่น้องโชคดี สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ ปลอดภัยจากโรคโคโรนาไวรัส 2019 นะครับเด้อ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ